สวัสดีครับ วันนี้มีเรื่องหนึ่งที่ค่อนข้างสะเทือนใจ เกิดขึ้นที่สุราษฎร์ธานี เราหยิบมาจากรายงานของไทยรัฐออนไลน์นะครับ
ค่ะ เป็นเหตุการณ์ที่น่าสลดใจมากจริง ๆ ค่ะ
ครับ ชายวัย 35 ปี เสียชีวิตจากระเบิด ที่แบบตัวเองเตรียมมาเองเลย หลังจากพยายามไปง้อแฟนเก่า แต่เรื่องมันบานปลายไปไกลมาก
อืม
วันนี้เราเลยอยากจะมาลองไล่เรียงดูหน่อยครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างลำดับเหตุการณ์เป็นยังไงทำไมมันถึงไปจบลงแบบนั้นได้
ค่ะ ถือว่าเป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจมากนะคะ ในแง่ที่ว่าความขัดแย้งส่วนตัวเนี่ยมันลุกลามได้รุนแรงขนาดนี้ได้ยังไง
ครับ เริ่มเรื่องก็คือชายคนนี้คุณสุรพงษ์ทองนาคอายุ 35
ค่ะ
เขาไปที่บ้านแฟนเก่า ที่อำเภอท่าชนะสุราษฎร์ธานี จุดประสงค์ก็คือไปง้อขอคืนดี
อือฮึ
แต่ดูเหมือนว่าจะไม่สำเร็จนะครับ พอไม่สำเร็จเรื่องก็เริ่มจะรุนแรงขึ้น เขาพยายามจะใช้กรรไกรทำร้ายแฟนเก่า
แต่จังหวะนั้นพอดีมีชาวบ้านแถวนั้นนั่งดื่มกาแฟกันอยู่หน้าบ้านพอดีค่ะ
อ๋อครับ
เขาก็เห็นเหตุการณ์ก็เลยรีบเข้ามาห้ามไว้ก่อน
ซึ่งการห้ามนี่ก็น่าจะดี
คือ
เจตนาดีแน่นอน
ค่ะ
ต้องการระงับเหตุ แต่ในเคสนี้กลายเป็นว่าการเข้ามาห้ามของชาวบ้านเนี่ย มันเหมือนไปเป็นตัวกระตุ้นอีกแบบหนึ่ง
กลายเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้แย่ลง
อาจจะพูดแบบนั้นได้ครับ เพราะหลังจากที่คุณสุรพงษ์ถูกห้ามไม่ให้ใช้กรรไกรเนี่ย เขาไม่ได้หยุดนะครับ
เอ้าเหรอครับ
ค่ะ แต่กลับเลือกวิธีที่มันรุนแรงกว่าเดิมอีก คือเดินกลับไปที่รถเก๋งตัวเองเป็น Honda Civic สีขาว
ครับ
แล้วก็ไปหยิบของสิ่งหนึ่งออกมา
ค่ะ
ที่คาดว่าเป็นระเบิด
ค่ะ
แต่เราก็ไม่ทราบชนิดแน่ชัดนะครับ
หยิบระเบิดออกมาเลย แล้วยังไงต่อครับ
ก็เกิดถอดสลักเลยครับ แล้วก็ขว้างใส่กลุ่มชาวบ้านกลุ่มเดิมนั่นแหละ ที่เข้ามาห้ามตอนแรก
โห ขว้างใส่คนเลย
แต่โชคดีมากๆตอนนั้นคือ ระเบิดมันด้านครับ
ระเบิดด้านไม่ทำงาน
ใช่ครับ ไม่ทำงานในครั้งแรก
แค่คิดว่ามีคนขว้างระเบิดใส่ก็น่ากลัวแล้วนะครับพอระเบิดด้านแล้วเขาทำยังไงต่อครับ หยุดไหม ตรงนี้แหละค่ะ คือจุดที่น่ากลัวมากๆ แล้วก็สะท้อนสภาวะทางอารมณ์เขาได้ชัดเจนเลย คือแทนที่จะหยุดหรือว่าหนีไป เขากลับตัดสินใจเดินกลับเข้าไปหาระเบิดลูกนั้น
เดี๋ยวสิครับ กลับไปเก็บระเบิดที่เพิ่งขว้างไปเมื่อกี้เนี่ยนะ ที่มันด้านน่ะ
ใช่ค่ะ กลับไปเก็บลูกเดิมที่มันด้านเพื่อจะพยายามขว้างอีกครั้งหนึ่ง
โอ้โห อันตรายมาก เสี่ยงสุดๆเลยนะครับนั่น
เสี่ยงมากจริง ๆ ค่ะ มันแสดงถึงภาวะที่อาจจะเรียกว่าขาดสติไปแล้ว การประเมินความเสี่ยงนี่คือผิดพลาดหมดเลย อาจจะด้วยความโกรธความผิดหวังณตอนนั้น
อืม
คือมันผลักดันให้ตัดสินใจทำอะไรที่แบบไม่น่าเชื่อจริง ๆ ค่ะ ยิ่งไม่รู้ด้วยว่าเป็นระเบิดชนิดไหน ยิ่งอันตรายเข้าไปใหญ่
แล้วผลของการตัดสินใจที่เสี่ยงขนาดนั้น ก็เป็นไปตามที่คาด คือมันเลวร้ายที่สุด
ถูกต้องค่ะ ขณะที่พยายามจะขว้างเป็นครั้งที่สอง คราวนี้ระเบิดมันทำงานขึ้นมาจริง ๆ
อือหือ
ค่ะ แรงระเบิดก็ทำให้คุณสุรพงษ์เสียชีวิตทันทีตรงนั้นเลย
เสียชีวิตคาที่
ใช่ค่ะ แล้วก็ที่น่าเศร้าคือมีคนอื่นบาดเจ็บไปด้วยอีก 4 คน เป็นผู้ชาย 2 ผู้หญิง 2
โดนลูกหลงไปด้วย
ค่ะ ถูกนำส่งโรงพยาบาลท่าชนะ แล้วก็มีพวกทรัพย์สิน กระจกรถยนต์แถวนั้นก็เสียหายจากแรงระเบิดด้วย
สรุปคือจากเรื่องง้อแฟน กลายเป็นใช้กรรไกรถูกห้าม เปลี่ยนไปใช้ระเบิด แต่ระเบิดดันด้าน
ค่ะ
แล้วก็พยายามจะใช้อีกรอบ คราวนี้ระเบิดทำงานใส่ตัวเองเสียชีวิตแล้วคนอื่นก็เจ็บไปด้วย
ใช่ค่ะ ลำดับเหตุการณ์เป็นแบบนั้นเลย ซึ่งถ้าเรามองย้อนกลับไปนะคะ จะเห็นปัจจัยหลายอย่างมาก ๆ ที่มันประกอบกัน
ครับ
เริ่มจากความสัมพันธ์ที่ไม่ลงตัว
ฮะ
การแก้ปัญหาด้วยความรุนแรง การมีคนอื่นเข้ามาแทรกแซง ซึ่งแม้จะเจตนาดี แต่มันอาจจะไปเร่งปฏิกิริยาในทางลบได้เหมือนกัน
อืม
การตัดสินใจไปใช้วัตถุอันตรายอย่างระเบิด แล้วก็ความผิดพลาดอย่างร้ายแรงตอนที่ไปจัดการกับระเบิดที่มันไม่ทำงานครั้งแรกซ้ำอีก
มันสะท้อนเลยนะครับว่าความขัดแย้งส่วนตัวนี้ถ้าจัดการไม่ดีบวกกับการเข้าถึงของอันตรายอันตรายแบบนี้ได้ มันน่ากลัวมาก
น่ากลัวมากค่ะ มันตอกย้ำประเด็นนี้จริง ๆ
พอฟังเรื่องทั้งหมดแล้วมันก็ทำให้เราอดคิดต่อไม่ได้นะครับ
ใช่ค่ะ มันมีคำถามตามมาเยอะเลยว่ามีปัจจัยอะไรอีกบ้างนะ ที่มันอยู่ในสภาพแวดล้อม หรือในตัวบุคคลเองที่ผลักดันให้เรื่องส่วนตัวมากๆ เนี่ย มันบานปลายไปถึงขั้นนี้ได้
ครับ
แล้วถ้ามองในภาพใหญ่ขึ้น สังคมเราพอจะมีกลไกหรือมีแนวทางอะไรไหมที่จะช่วยป้องกัน หรือเข้าไปแทรกแซงก่อนที่เรื่องราวมันจะไปถึงจุดที่เป็นโศกนาฏกรรมแบบนี้ได้
เป็นคำถามสำคัญที่เหตุการณ์นี้ทิ้งไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อจริง ๆ ครับ